สวัสดีครับ นี่คือ Carsideteam คลิปเร็วนะครับ ดูรถเร็ววันนี้เราอยู่กันที่งานเปิดตัว nissan navara ใหม่ครับ แน่นอนว่านี่คือการปรับโฉมครั้งใหญ่ในรอบ หก ปีของ nissan เลยก็ได้ ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวถังเก่านะครับที่เพิ่งตกรุ่นไปเมื่อไม่กี่วินาทีนี้ก็ลองไปดูได้ในคลิปของทาง Carsideteam นะครับทั้งใน YouTube และ Facebook แน่นอนว่านี่คือการปรับโฉมครั้งใหญ่ครับ ฉะนั้น ปรับโฉมทั้งทีจัดหนักจัดเต็มครับ เราพามาดูรุ่นปกติก่อนอ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่รุ่นปกติเดี๋ยวเราจะพูด ในแง่ของรุ่นย่อยก่อนนะครับ จะมี สาม สองตัวถังหลักนะตอนนี้ จริงๆจะมี Single Cab ด้วยนะครับ แต่ Single Cab ไม่ได้เอามาโชว์ ทีนี้จะมีตัว King Cab Double Cab แล้วก็จะมีรุ่นย่อยใหม่ก็คือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดู เราพามาดูรุ่นตัวปกติก่อน ที่เห็นได้ชัดเลยคือด้านหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นในลักษณะ V Motion และมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี Quad นะครับ ก็คือเป็นแบบ สี่ เลน และมี Daylight อยู่ในโคมนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แวะมาที่กระจังหน้านิดนึง กระจังหน้านี้คือหน้าตาจะเหมือนกับนิสสันไททันก็คือรถกระบะ full size truck จากอเมริกาเลยก็ว่าได้ คือได้รับอิทธิพลชัดๆเลยนะฮะ อ่ะ มาดูด้านข้างนะครับ ล้ออลอยตัวนี้จะเป็นขนาดขนาดขนาดผมต้องส่องดูเลย <laughs> คือล้อเป็นลายใหม่ครับ เป็นลายดีไซน์ใหม่ ซึ่งก็เอาจริงๆ มันก็ดูมีความแบบ เรียกว่าเป็น two-tone นะครับ ล้อตัวนี้เป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ อ่า เป็นลายใหม่เห็นได้ชัดเลยว่า ดีไซน์คือ อยู่ที่รสนิยมของแต่ละคนนะครับ ว่าสวยหรือไม่สวยนะฮะ อ่ะ ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ มีกระจกมองข้าง มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ นี่ สติกเกอร์ four wheel drive ยังมีให้อยู่ ด้านท้ายก็เปลี่ยนนะครับ สิ่งที่สังเกตได้ง่ายคือด้านท้ายเนี่ย ตัวขอบกระบะมีลักษณะที่ออกแบบสูงขึ้นนะครับ ซึ่งสูงขึ้นจริงๆ แล้วก็ตัวฝากระบะท้ายสังเกตได้เลยว่าสปอยเลอร์เป็นแบบ built-in แล้วนะฮะเนี่ยฮะ built-in เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เป็นแบบว่าติดแปะเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ฝากระบะท้ายก็ออกแบบใหม่มีสลักคำว่า Navara นี่ ดูดุดันขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ ซึ่งเป็นในลักษณะที่เชื่อม สวยเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบ สลิงนะครับ ซึ่งก็น่าจะใช้คำว่ายกง่ายเลย โอ้ มีผ่อนแรงด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะมีผ่อนแรงด้วยนะฮะ มีผ่อนแรง โอเค อันนี้คือตัวถังรุ่น วี แอล นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกัน ซึ่ง คันข้างๆนี้คือตัว King's Cab นะครับ เอ่อ แล้วก็พื้นก็ค่อนข้างที่จะแฉะนิดนึงนะฮะ เพราะว่า <laughs> งานเปิดตัวครั้งนี้จัดยิ่งใหญ่มาก คือ จัดอยู่ริมแม่น้ำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอพาไปดูภายในกันก่อน ว่าเป็นอย่างไร อ่า นี่ครับ ภายในของ Nissan Navara นะครับ จะเห็นได้ว่า layout หลายๆส่วนเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่เปลี่ยนเลยอ่ะพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นแบบ D shape นะครับ เหมือนที่คุณจะเจอได้ใน Nissan Kicks e-Power Almera ตัวนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นวงกลมเลยนะครับ ไมค์ตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะครับ จอ L จอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวเครื่องเสียงจริงๆมันก็ปรับมาจากตัว เอ็ม วาย ล่าสุด ที่คราวนี้เปลี่ยนเป็นแบบตัวเครื่องเสียงแบบ built-in แล้วก็มีกล้องรอบคันมาให้ แต่ที่จะพิเศษก็คือว่าในตัว off-road เนี่ย ก็จะแสดงผลอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับ detail ต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันในคลิปยาวนะครับ แอร์ออโต้แยกส่วนนะครับ แล้วก็อันนี้คือเราพยายามเปิดไฟแล้วนะฮะอ่ะสงสัยต้องเปิดไฟละแพงได้เท่านี้จริงๆ ตัวนี้นะครับก็มีขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้ มี diff lock มาให้นะครับ กุญแจยังเป็นแบบเมล็ดข้าวอยู่เหมือนเดิมนะครับ เกียร์ตัวนี้เจ็ด speed เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง ซึ่งเป็นเบาะหนัง เรียกว่าเป็นลายแบบเป็นลายใหม่นะครับ ดูดีเลย
เดียวกับอเมร่าเลย
<laughs> นี่อย่าพูดอย่างนั้น แล้วก็แผงข้างประตูนะครับ ก็ผมว่าทำมาครับ สไตล์แบบนิสสันนะฮะ แผงข้างประตูก็คล้ายเดิม แล้วก็ตรงนี้อ่ะขอเปิดไฟนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าและมีปรับในเรื่องของด้านหลังด้วยนะครับ อ่า โอเค ดูด้านหน้าเสร็จละ เราดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับ เบาะเนี่ยเขามีการปรับปรุงใหม่ อ่ะ เดี๋ยวเราขอลองนั่งก่อน เฮ้ย เบาะหลังทำดีขึ้น ยอมรับเลยว่าเบาะหลังทำดีขึ้นนะครับ ตรงส่วนที่เป็นรองรับขาไปจนถึงจุดที่นั่งเนี่ย support ดีขึ้นชัดเจน คือตัวเก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะสั้นกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยทำมาดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะมีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลายคนบ่นกันในรุ่นที่แล้วว่าเฮ้ยทำไมไม่มี เพราะว่าเดิมทีอ่ะตัวแก้วน้ำจะอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็พิงได้สบายเลยนะครับ ส่วนพนักพิงด้านหลังเนี่ยอ่ะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สบายขึ้นนั่นเอง โอเค ภายนอกเสร็จละเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์ของ Nissan Navara ตัวนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนครั้งสำคัญ เพราะว่าคราวนี้เขาใช้เครื่อง สองจุดสาม ลิตร twin turbo บล็อกเดียวกันกับ Nissan Terra ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็ยังมีตัวเทอร์โบเดี่ยวนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แต่สิ่งที่จะไปปรับเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของ flat torque ที่เพิ่มขึ้นมา คือก่อนหน้านี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ของ Navara เนี่ยไม่ว่าจะตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เนี่ยจะเป็นในลักษณะคือแรงบิดเดี่ยว ไม่มี flat torque แต่ตัวนี้มี flat torque ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความน่าสนใจอย่างของ Navara ในตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญครับ ช่วงล่างของคันนี้มีการปรับให้สูงขึ้น จะสังเกตได้ว่าเนี่ยฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะเห็นหรือเปล่า แต่ว่าตัวรถเนี่ยสูงขึ้นกว่ารุ่นเดิมชัดเจนนะครับ แต่ว่าแหนบยังเป็นแหนบ อ่าใต้เพลาอยู่ยังไม่เป็นเหนือเพลานะครับ เมื่อเราดูตัว ปกติไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ กันนะครับ ถ้ามีคันไหนว่างเดี๋ยวเราจะไปดูกัน Pro โฟร์ เอ็กซ์ นี่ฮะนี่ฮะ แต่ว่าพื้นค่อนข้างแฉะพอสมควรนะครับ นี่นี่นี่อ่ะ เราดูตัวนี้ก็ได้ สีขาวนะฮะ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ ส่วนที่จะแตกต่างนะครับ ก็คือในเรื่องของ ชุดแต่ง ภายนอกนะครับ ที่กระจังหน้าอ่าด้านหน้าเนี่ย กระจังหน้าจะเป็นโทนสีเทาดำนะครับ โลโก้จะเป็นสีแดง แล้วก็กัดกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีแดง ตัว ขอบล้อ นะครับ ซุ้มล้อไปจนถึง ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็แดง ล้ออลลอย สิบแปด นิ้ว ใส่ยาง all terrain สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ล้อก็จะเป็นคนละลายกัน นี่เห็นได้ชัดเลยว่าคนละแบบกัน สติ๊กเกอร์ก็ นี่ฮะ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ครับ แต่ถ้าเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อยกสูง จะเป็น Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ ด้านท้าย อ่า ด้านท้ายก็จะ คือจริงๆ ด้านท้ายก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวปกตินะฮะ อันนี้คือเราเราสามารถยืนเทียบดูได้เลย นี่คือตัวปกตินะฮะ และนี่คือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ครับ อ่า เห็นได้ชัดว่าแตกต่างกันอย่างไร นะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยจริงๆก็แทบจะเหมือนกับรุ่นปกติเลย แต่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของโทนการตกแต่ง ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยจะมี เขาเรียกว่า อ่ะ เดี๋ยวขอเนี่ยขอเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ตัวเบาะตัวนี้จะมี Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็หุ้มหนังด้วยนะครับ โทนสีจะเป็นภายในนะครับ แล้วก็โลโก้เป็นแบบ nissan สีแดงนะครับ คือตกแต่งเนี่ยจะดูมีความสปอร์ตกว่าตัวรุ่นปกตินะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ nissan จัดเต็มมากนะครับ navara ตัวธรรมดาและ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย ก็จะมี Nissan Intelligent Mobility ก็คือระบบ ที่เรียกว่า เยอะแยะมากมายมากนะครับ ไม่ว่าจะมีไม่ว่าจะเป็นเตือนกันชนด้านหน้า พร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ มีระบบ ตัว blind spot นะครับ มี rear cross traffic alert นะครับ แล้วก็ มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ คือระบบมันเยอะมากนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากจะรู้รายละเอียดในเรื่องของระบบเนี่ย เดี๋ยวคลิปยาวเราจะพาทุกท่านไปดูนะครับสำหรับราคาของ นิสสัน นาวาร่าใหม่นะครับ ผมต้อง เปิดโพยเลย เพราะว่าราคาคือผมจะ ขอแบ่งเป็นตัวถังละกันนะครับ แต่ละตัวถังเป็นอย่างไร ตัว King's Cab นะครับ ก็คือตัว สอง ตัวตอนครึ่งเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัว Double Cab นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และ แล้วก็ยังมีตัว Pro โฟร์ อ่ามี Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ Pro ทู เอ็กซ์ ก็คือราคาตองเก้าครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านทอน หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับ รุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ Pro ทู เอ็กซ์ ก็คือตัวขับเคลื่อน สอง ล้อยกสูง Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็คือทบจากตัวปกติ โฟร์ wheel ขับ สี่ สี่ ประตู สองหมื่น บาท ก็จะได้ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ อดใจรอกันอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับ นิสสัน นาวาร่าใหม่จะทยอยลงโชว์รูมนิสสันทั่วประเทศเร็วๆนี้นะครับ ส่วน Carsideteam เรา จะมีลองขับกันด้วย แต่จะเป็นวันและเวลาไหน เอาเป็นว่าอยากให้ทุกท่านติดตามได้ทั้งในแฟนเพจ Facebook และรวมไปถึง YouTube นะครับ Carsideteam รอติดตามครับ เราจะมี การทดลองขับคร่าวๆ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ และนี่คือคลิปสั้นครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้สั้นมากนะครับ ตอนนี้ สิบ นาทีแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราดูกันคร่าวๆก่อน เดี๋ยวคลิปเต็มๆ รอดูกันได้ครับสำหรับ นิสสัน นาวาร่าใหม่ ผมนายยี่สิบเจ็ดครับ รายงานจากงานเปิดตัวนิสสัน นาวาร่าถนนเจริญกรุงครับ